สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 เขียนโดยดร.เสรี วงศ์มณฑามานำเสนอครับ รู้รักสามัคคีเพื่อเรื่องดีๆของประเทศไทย ในสัปดาห์ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในการแจกรางวัลการประกวดร้องเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ ในงานดังกล่าวมีเรื่องที่น่าประทับใจเกิดขึ้นหลายอย่าง จนสามารถพูดได้ว่า รู้ไว้สุขใจจริงหนอ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเป็นเรื่องที่ดีๆทั้งนั้น เริ่มต้นตั้งแต่การที่มีหน่วยงานริเริ่มที่จัดให้มีงานดังกล่าวนี้ และเมื่อมีการจัดงานดังกล่าวนี้แล้ว มีเยาวชนเข้าประกวดจำนวนมากมาย ทำให้เห็นว่าเยาวชนที่รักชาติรักแผ่นดินจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศทั้งชาติศาสตร์และกษัตริย์นั้น ยังคงมีอีกมากมาย ในการไปเป็นประธานในงานวันนี้ นายกรัฐมนตรีได้แสดงปาฐกถาที่ฟังแล้วซึ้งจนน้ำตาไหล ด้วยความปลื้มปิติยินดีที่ได้ฟังเนื้อหาการปาฐกถาของนายกรัฐมนตรี ประกอบกับลีลาน้ำเสียงของท่านนั้นแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ให้เรารู้สึกได้ว่าทุกถ้อยคำที่ท่านออกมาพูดนั้นเป็นการพูดออกมาจากใจอย่างที่วงการบันเทิงจะพูดถึงคนที่แสดงได้เก่งว่ามี inner สาระที่นายกรัฐมนตรีพูดนั้น แก่นอยู่ที่คำว่า รู้รักสามัคคี ท่านเน้นให้เราเห็นว่าประเทศไทยมีโอกาสมากมายที่จะรอดภัยพิบัติและมีความเจริญก้าวหน้า หากแม้นคนไทยรักชาติและรักกันแล้ว ประเทศไทยจะต้องรอดปลอดภัยและเจริญก้าวหน้า นอกจากความรักและสามัคคีในหมู่ประชาชนคนไทยด้วยกันแล้ว ท่านยังเน้นเรื่องความรักชาติและความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศอีกด้วย ในเรื่องของความรักสามัคคีที่เป็นแก่นของการปาฐกถาของท่านนั้น นายกรัฐมนตรียังได้ขยายความอีกว่า จะต้องเป็นความรักที่ใช้ทั้งสมองหัวใจและคำพูด นั่นก็หมายความว่า เรารู้รักสามัคคีและภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ด้วยปัญญาวงเล็บสมองและด้วยสำนึกที่ดีวงเล็บหัวใจ และการแสดงออกด้วยวาจาวงเล็บคำพูด หากพวกเรามีความรักต่อกันด้วยการเป็นคนรู้จักใช้สมองคิดให้เกิดปัญญา และใช้หัวใจสร้างสำนึกที่ดี เราก็จะไม่มีวาจามาด่าทอต่อกันว่ากัน ไม่มีการสร้างวาทกรรมที่แสดงอาการชังชาติ ชังสถาบัน และเกลียดกันเอง อีกประเด็นที่สำคัญคือ นายกรัฐมนตรีมองเห็นอนาคตของชาติ ที่ท่านมองเห็นเด็กๆมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ท่านมั่นใจว่าเด็กๆเหล่านั้นคือคนที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ เป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศ ทำให้เราเชื่อว่าเยาวชนที่มีพฤติกรรมและสำนึกเช่นนี้ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก เพียงแต่พวกเขาไม่ได้แสดงออกบนพื้นที่โซเชียลมีเดียเหมือนเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีวาทกรรมด้อยค่าประเทศตนเอง และปฏิบัติตนเป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ประกอบกับสื่อมวลชนบางราย และคนบนพื้นที่โซเชียลมีเดียมักจะกระพือข่าวกิจกรรม และการกระทำของเยาวชนกลุ่มดังกล่าวนี้ จนทำให้คนจำนวนมากตกใจ คิดว่าประเทศไทยเราแย่แล้ว เกิดความรู้สึกเป็นห่วงว่าประเทศไทยในวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ถ้าหากเยาวชนมีพฤติกรรม และความคิดอย่างที่เราได้พบเห็นบ่อยๆ จากข่าวของสื่อมวลชน และการนำเสนอของข่าวสารบนพื้นที่โซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook และ Twitter แต่หากได้ดูข่าวงานแจกรางวัลการประกวดร้องเพลงรักชาติและราชบัลลังก์ในครั้งนี้ หลายคนจะรู้สึกสบายใจขึ้น และจะมองว่าประเทศไทยยังคงมีความหวัง ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือ ความสามารถของเด็กๆในการร้องและการแสดงในครั้งนี้ พวกเขาร้องเพลงหลากหลายเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความรักชาติ รักแผ่นดิน และมีความจงรักภักดี พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ในการร้องและการแสดง เพลงเดียวกันมีการร้องหลากหลายลีลา มีการแสดงออกหลากหลายแบบ ที่สำคัญคือพวกเขาแต่งชุดไทยที่หลากหลาย เป็นชุดไทยที่แสดงอัตลักษณ์ของภาคต่างๆของประเทศไทย เป็นชุดไทยที่มีทั้งชุดลำลอง ชุดทางการ ชุดเรียบง่าย ชุดดูหรู และในแต่ละกลุ่มนั้นมีเยาวชนต่างวัยกัน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความหลากหลาย มีความแตกต่างด้านวัฒนธรรมภูมิภาค มีความแตกต่างด้านฐานะ มีความแตกต่างด้านวัย แต่พวกเขามีจิตวิญญาณเดียวกัน นั่นคือจิตวิญญาณของความรักชาติ รักแผ่นดิน และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราอาจจะมีภูมิหลังที่ต่างกัน แต่เรามีจิตวิญญาณร่วมกัน นั่นคือความรักชาติ และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครได้เห็นภาพข่าวของงานนี้แล้ว ก็จะมีความประทับใจและมองอนาคตของประเทศไทยด้วยความหวัง เรามีนายกรัฐมนตรีที่จริงใจ มุ่งมั่นทำงานเพื่อพัฒนาประเทศด้วยความจงรักภักดี เป็นนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญกับความรักและสามัคคี เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้าว่าเราจะมีเยาวชนที่เก่งและดี เป็นกลุ่มคนที่จะขับเคลื่อนประเทศด้วยปัญญาและสำนึกที่ดี ความรักชาติและความภักดีต่อราชบัลลังก์นั้น ดูได้จากบรรยากาศของงาน การแสดงออกของผู้ร่วมงานทุกเพศ ทุกวัย ทุกสถานะ ทำให้เราสามารถมองอนาคตของประเทศไทยด้วยความหวัง คนที่มีพฤติกรรมและวาทกรรมที่แสดงออกอาการชังชาติ และสร้างความแตกแยกด้วยวาทกรรมที่ด้อยค่าประเทศ ด้อยค่าคนอื่นนั้น ควรที่จะลดละเลิกพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเสีย แล้วหันมามีพฤติกรรมที่รู้รักสามัคคี เพื่อให้ได้ประโยชน์จากโอกาสที่เรามี อยากให้มีการจัดงานแบบนี้อีกหลายๆ ครั้งในหลายๆ พื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัด หอการค้าจังหวัด ค่ายทหารในพื้นที่ต่างๆ วัฒนธรรมจังหวัดน่าจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานแบบนี้ให้เกิดขึ้นในหลายๆ พื้นที่ ทำให้เยาวชนมองเห็นว่าผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมองเห็นความสำคัญและความสามารถของพวกเขา เมื่อเราจัดงานเช่นนี้มากขึ้น เราก็จะมองเห็นเยาวชนที่รักชาติรักแผ่นดิน จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้น เราจะมองอนาคตของประเทศไทยอย่างมีความหวังมากขึ้น เรื่องแบบนี้น่าจะประกาศเป็นนโยบายของประเทศไปเลย และคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็ต้องขานรับนโยบายดังกล่าวนี้อย่างเต็มที่ เรื่องดีๆแบบนี้เชื่อว่าบริษัทเอกชนใหญ่ๆทั้งหลาย ยินดีสนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน และการมอบเงินรางวัลให้แก่เยาวชนที่มีความสามารถและมีสำนึกที่ดี ขอวิงวอนให้รัฐบาลรับรู้บทเรียนที่ดี จากการจัดงานครั้งนี้ แล้วเรื่องดีๆแบบนี้ควรจะต้องมีการทำซ้ำให้มีความถี่ เพื่อเพิ่มพูนความสุขและความหวังให้คนไทยที่เชื่อมั่นในเรื่องของความรักและสามัคคีนะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดร.เสรีวงษ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ